ผู้ชมจำได้ไหมครับเมื่อวานเราพูดคุยกันถึงเรื่องของละครซีรีส์ The Cupids บริษัทรักอุตลุดซึ่งตอนนี้ก็คือตอนซ่อนรักกามเทพ
ค่ะ
ครับอือฮึ
ค่ะ
พูดไปถึงการแสดงของคุณเชียร์แล้วก็คุณ
เต้ยพงศกรค่ะ
อืม
ดังซะเหลือเกินแล้วก็มีคนอินกันมากแต่นี้พออินกันมากขนาดนี้นะฮะกระแสท่านเชื่อไหมจากเมื่อวานวันนี้มายังไม่หายเลยเพราะว่าวันศุกร์นี้จะเป็นตอน
ครับ
สุดท้ายตอนจบแล้วค่ะ
สุดท้าย เพราะฉะนั้นมันทนไม่ได้แน่นอนต้องคุยกันกับคุณเชียร์หน่อยซึ่งจริงๆแล้วคุณเต้ยก็อยากจะคุยด้วยแต่บังเอิญคุณเต้ยไม่อยู่นะฮะไป
โอ้โฮ ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
อยู่ไกลมากวันนี้ก็เลยมีโอกาสได้เข้าสายคุยกับคุณเชียร์เพื่อแฟนๆนะครับ
ครับผม โอ้โฮเยี่ยมเลยครับ
คุณเชียร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอาต๋อย สวัสดีพี่เจินกับพี่จอนด้วยนะคะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ยินดีมากเลยที่ได้พูดคุยกับคุณนะครับเชียร์ขานี่พูดก่อนอื่นเลยก่อนมาเล่นละครเรื่องนี้เชียร์เคยคิดไหมครับว่าละครเรื่องนี้มันจะดังขนาดนี้
ะ
โอ้ยจริงๆพูดตรงๆนะคะ คือไม่ได้คาดหวังเลยว่ามันจะออกมาเป็นยังไงค่ะ แต่ว่าณตอนที่เราได้เล่นกับเต้ยอย่างเงี้ยนะคะ คือเชียร์ก็จะรู้สึกว่าเอ้ย มันมีความสุขอะที่แบบได้เป็นละครตัวละครตัวนี้อย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่า
อืม
คือแค่คนดูสัมผัสได้ว่าแบบ มันสัมผัสได้ถึงคู่รักความรักของคู่เนี้ยเชียร์ว่ามันก็ดีแล้ว แต่ว่ากลายเป็นว่าตอนเนี้ยเหมือน มันดีเกินนั้นไปอีกอย่างเงี้ยเกินเบอร์นั้นไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ
อ
อืม
ื
ใช่
มนี่
คุณรู้ไหม
ค่ะ
มันน่าภูมิใจขนาดไหนจากการที่คุณมาจากช่องเก่าแล้วมาเล่นช่องนี้ตอนนี้ตรงนี้กับผมผมมานั่งลุ้นคุณบอกตรงๆลุ้นด้วยความรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเธอจะเล่นได้หรือเปล่าเธอจะต้องทำยังไงเธอจะเป็นยังไงแฟนๆจะรู้สึกกับเธอยังไงนะและบทบาทที่เธอได้รับเธอจะทำได้หรือเปล่าผลปรากฏคุณได้คะแนนเต็มผมดีใจ
ค่ะ
อืม
จริงๆ
อืม
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ คือจริงๆก็แบบเหมือนมันเชื่อว่ามันเป็นส่วนผสมที่แปลกใหม่นะคะ เพราะว่าคนจะนึกภาพไม่ออกเลยว่าเชียร์กับเต้ยมันจะออกมาเป็นยังไงอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
นะคะแล้ว
<chuckles>
ใช่
ใช่
ใช่ๆ
ค่ะแล้วออก
ใช่
ใช่
มาได้
อืม
ดีมากเพราะว่าขึ้น Twitter อันดับหนึ่งเลยนะคะแฮชแท็กซ่อนรักกามเทพ
อืม
ใช่ค่ะ คือแบบตกใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นกระแสที่ต้องบอกว่าตกใจมาก เพราะว่าพี่หน่องอรุโนชา รู้ไหมคะว่าพี่หน่องส่งมาให้เชียร์ตอนตี 2
โอ้โห
ว่าแบบ
อืม
เนี่ยน้องเชียร์แบบทวิตเตอร์เนี่ยขึ้นอันดับหนึ่ง6 วันเลยนะ เราเองยังตกใจว่าโอ้โหพี่หน่องรู้ก่อนหนูอีกค่ะ
พี่หน่องส่งไปตอนตีสองเชื่อพี่หน่องคงหาทางกลับบ้านไม่ถูกอยู่นะฮะตอนนั้นน่ะ
พี่ส่ง
ดูอยู่ที่บ้านค่ะคุณอา
อ๋อดูเหรอ
นะฮะเออ
ดูอยู่ที่บ้าน
ครับ
ติดตามจริงๆติดตามจริงๆ
ค่ะพี่หน้องดูอยู่ที่บ้าน
ครับผม
นะครับแต่ว่า
เออ
จริงค่ะคือเราก็ตกใจจริงๆ
อีก
แล้วตกใจกว่าคือพี่หน่องส่งมาตอนตี 2เนี่ยค่ะ
<chuckles> ยังปลาบปลื้มอยู่ไงยังปลาบปลื้มอยู่นะครับแต่ว่าคือจริงๆแล้วถ้าพูดถึง character ที่คุณเชียร์เล่นเนี่ยคือจริงๆก็มีหลากหลาย character ที่ตัวเองเล่นเหมือนกันแล้วก็อันนี้เป็นสิ่งที่คนพูดถึงเยอะมากเลยนะครับเนี่ยภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้ดูสินี่เป็นแบบสาย
ค่ะ
บันนี่ป่ะบันนี่ป่ะ
dance แบบออกแบบ
คือในเรื่องอ่ะ
เหมือน
เออ
ต้องปลอมตัวไงเดี๋ยวก็เต้นเซ็กซี่อย่างในภาพตอนที่เราเห็นเนี่ยคือเป็นงานอีเวนต์
ใช่ไง เนี่ย โอ้โหเป็นสาวชุดแดงเลยเนี่ยเออครับผม
ที่ใส่คอสเพลย์
เล่นยากไหมอยากจะถามว่าเล่นยากไหมไออารมณ์นี้ไม่เคยเห็นเชียร์เล่น
เออ อืม
คือเชียร์พูดสัมภาษณ์เสมอเลยว่าเล่นเรื่องเนี้ยค่ะเหมือนเล่น8เรื่องเลยเพราะว่า
เออ
คือพอเราจริงๆเพราะว่าพอเราปลอมเป็นตัวนั้นๆมันไม่ใช่แค่
<laughs>
จริง
ว่าแบบเราปลอมเพื่อเล่นๆนะคะแต่เราปลอมเพื่อให้อีกคนนึงเชื่อจริงๆว่าเราเป็นพริตตี้เพื่อให้เชื่อว่า
ฮะ
อืม
เราเป็นเทควันโดจริงๆอะไรเป็น
อ่ะ
อืม
เป็นร็อกเกอร์
เป็นร็อกเกอร์ก็มี
ร็อกเกอร์ด้วยนะ
ร็อกเกอร์ด้วยแล้วก็มีเป็นแบบตำรวจปลอมเป็นทอมฮาร์อย่างเงี้ยคือทุกตัวมันต้องจริงหมดอะค่ะ
<chuckles>
อ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ืม
เธอทำได้สมบทบาทจริงๆเชียร์แล้วคนดูก็เลยรักจากตรงนี้แต่ถ้าคนดูรักจากตรงนี้มันยังส่วนหนึ่งนะเชียร์นะ
โอ้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ที่มันสนุกที่มันแบบว่าฟินที่สุดค่ะเชียร์ค่ะคือเมื่อวัน
เออ
ค่ะ
อาทิตย์ที่ผ่านมามีหลายฉากมากเลยที่เราแบบว่ากัดหมอนกันกระจุยกระจายเอาเริ่มจากเบาๆก่อนนะคะคุณอาค่ะ
เออ ค่ะค่ะ
เอาแค่แบบตอนขี่หลังอ่ะที่คุณอาจเขาไปช่วยอ่ะ
เป็นไงบ้างฉากนี้เป็นไงเล่าให้ฟังหน่อย
แล้วก็ แบกคนขี่หลัง
อืม
คือจริงๆเรารู้สึกแบบรักผู้ชายคนนี้มากอันนี้หมายถึงในละครก่อนนะคะ
เออโอ้ตาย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 แล้วมีในละครโอเคค่ะโอเคค่ะ
โอ้โหต้องรีบย้ำ
อันนี้ไม่ได้ร้อนตัวนะคะนี่หมายถึงในละครก่อน
เออ
โอเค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 
นั่นไง นั่นไง
คือแบบเรารู้สึกแบบอบอุ่นมากเพราะว่าคือต้องบอ
ค่ะ
โอ้ย
กว่าตัว character ของออยเนี่ยเขาจะมองผู้ชายในค่อนข้างมุมที่ลบซะส่วนใหญ่เลยนะคะเพราะว่าด้วยที่ความที่ว่าที่บ้านเนี่ยปลูกฝังว่ามันมีข่าวไม่ดีอันตรายถูกข่มขืนนั่นนี่
จ้ะ
อืม
นู่นอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าวันหนึ่งวันที่เราแบบเหมือนจะเพลี่ยงพล้ำไปในเหตุการณ์ที่ไม่ดีเงี้ยก
อืม
ลับเป็นเขาเนี่ยแหละมาปกป้องเราแล้วสุดท้ายอุ้มเราขี่ให้เราขี่หลัง
อืม ขี่
ใช
เดินไกลม่ากอย่างเงี้ยนะคะ
หลัง
อืม
แล้วหลังจากขี่หลังเสร็จเธอก็ป่วยป่วยเสร็จก็ต้องปลุกมากินยาแล้วการโดนปลุกมากินยาแบบนั้นมันคืออะไรอะเชียร์
เออนี่เขาปลุกกันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
คุณจำนั่นได้ไหมคุณจำฉากที่ถูกปลุกมากินยาได้ใช่ไหมคุณดูนะตอนนี้คนดูกำลังเห็นอยู่มันเป็นฉากที่น่ารักจริงๆเชียร์เล่าให้ฟังหน่อย
เออ
จะบอกว่าฉากนี้เป็นฉากหนึ่งในเรื่องเลยนะคะที่เชียร์ชอบมากที่สุดที่อยู่ในซ่อนรักกามเทพเนี่ยค่ะ
อ๋อ
มันโรแมนติกมาก
ใช่โอ้ โรแมนติกมากแต่ว่าดิฉันดีใจนะคะที่คุณเจนคุณดูได้ละเอียดมากขนาดนี้คุณดูจริงๆนะคะเนี่ยอันนี้คือภูมิใจมากนะคะ
จริงๆ
เออ
เชียร์จะไม่อยากจะบอกว่าเมื่อคืนนี้จันกลับไปดูย้อนหลังค่ะ
ค่ะก็ ค่ะ
เออ
เพราะว่าเมื่อวานนี้จันอ่านข่าวว่าเป็นฉากที่เราฟินกันมากๆแล้วคุณอาก็บอกว่าฉากนี้หลังจากที่มีการปลุกขึ้นมากินยาแล้วคุณก็นอนกอดกันบนเตียงแล้วก็จูบกัน
อ๋อ
อืม
อ๋อ
แล้วอาก็บอกว่าสังเกตสิคะว่าเชียร์เผยอปากด้วยมันเกิดอะไรขึ้น
เชียร์รู้ตัวหรือเปล่าตอนที่จูบกันเชียร์เพเยอปากรับอย่างดีเชียร์ดูเชียร์นี่ภาพกำลังมีเลยเชียร์
ไม่จริงนั่นไม่ใช่หนู
<laughs> นั่นไม่ใช่หนู
มันไม่ใช่หนูนั่นเป็น
อ๋อ
อ๋อนั่นไม่ใช่หนู
ออยเป็น
อ๋
อ๋
ออย
อ
เป็นในเรื่อง
อ
ค่ะอันนั้นคือออยค่ะ
อินใช่ไหมอินใช่ไหม
เออ
อ๋อเราต้องเล่นตามบทใช่ไหม
คือ อันนี้สารภาพก่อนได้ไหมคะคือ
ฮะ
ได้
ตอนที่ทีมงานอาบอกก่อนที่จะเข้ารายการบอกว่ารู้สึกยังไงที่เราไปเผยอปากรับในฉาก
เออใช่ใช่ใช่
ไม่รู้ตัวบ้าจริงเหรอไม่ใช่ไม่ได้เชียร์
ไปย้อนดู
คือแบบอย่างที่บอกค่ะ
คือย้อนดูอีกกี่ร้อยเที่ยวก็คุณเพเยอ
เออ เออ
และอันนี
แล้ว
เนี่ย้
ค่ะอันนี
อันนี้ชัดเจนที่สุดเลยตอนเต้นรำ
้เป็นมโนที่คุณอัดเขามโนว่าเขาจูบออยไงแล้วแบบว่า
ตอนฉากมโน
ค่ะ
เป็นแบบจูบแบบจู่โจมอ่ะเชียร์อันนี้ถ่ายกี่เทค
ค่ะ อันนี้โอ้หลายเทคเหมือนกันนะคะ
อุ้ยตายแล้ว
โอ้ยนี่ไงนี่ไง
นี่ดูสิอืม
นี่ไงนี่ไง
น่ารักมาก
ทุกคนรู้ไหมคะว่าตอนนี้เชเดินปิดกางเกงไปมาอยู่
อืม
แต่อยากรู้ว่าตอนบรรยากาศตอนถ่ายทำอะความรู้สึกอะตอนนั้นมันแบบมันอินขนาดไหนมันรักผู้ชายคนนี้มากขนาดไหนอะคะ
ค่ะ ที่สุดเลยค่ะ
ที่สุดเลย
อืมอืม
ที่สุดเลยจริงๆเชถึงบอกว่ามันเป็นความรักที่เกิดขึ้นจากตัวละครคู่เนี้ยที่เชียร์แบบรู้สึกแบบสัมผัสได้จริงๆแล้วแบบอย่างณวันที่ละคร on air แล้วได้มีโอกาสมาดูในบางครั้งอะค่ะ
อืม
เชียร์ยังแบบดูแล้วเขินแบบเขินมากเขินมันไม่ใช่ตัวเองเล่นจริงๆมันรู้สึกอย่างนั้นเลยนะคะแล้วแบบ
เออ ใช่
น่ารักมาก
อย่างซีนที่แบบเมื่อกี้ที่บอกว่าอะไรแบบดูรุนแรงหน่อยๆอันนั้นก็ มันก็เขินนะคะแต่มันก็ยังมีความเป็น comedy มันยังมีความน่ารักของความเป็นซ่อนรักกามเทพอยู่ค่ะมันก็จะแบบเหมือนมีอะไรในมุมที่คุณไม่เคยเห็นเหมือนอย่างเต้ยอย่างเงี้ยเชื่อว่าคนไม่เคยเห็นเต้ยเล่นแบบนี้แน่นอน
เออ
อืม
ไม่เคยไม่
อย่างเงี้ย
เต้ย
เคย
อืม
เต้ยในมุมในภาพที่จันดูละครนะคะเชียร์คือเขาเป็นผู้ชายที่อบอุ่นมากน่ารักมากอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นยังไงคะ
อืม
จริงๆแล้วเหรอคะเต้ยเขาก็เป็นสุภาพบุรุษค่ะคือเขาก็จะแบบ
เออ
เหมือน คล้ายๆในละครนั่นแหละก็มีความแบบอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้บางครั้งอาจจะมีความโรคจิตบ้างในการที่จะแบบชอบแกล้งเชียร์หรือแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่
ใช่
อืม
สุดท้ายแล้วแบบเขาจะเป็นคนที่มีความตั้งใจทำงานสูงค่ะก็
งั้น
อืม
งั้น
ซึ่งเชียร์ก็เชื่อว่าผลที่ได้กับตัวน้องเองก็เนี่ยแหละค่ะเป็นความเอ็นดูที่ทุกคนรักในตัวละครที่ชื่ออัทนะคะ
อืม
อืมงั้นก็ต้องถามต่อว่าแล้วที่มีข่าวเรื่องของว่าเฮ้ยคู่นี้เขาจะจิ้นกันอะไรยังไงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะคือทางเราก็คิดว่าเอ้ยก็ไม่ได้จิ้นกันหรอกมั้งอะไรเงี้ยเออแต่ว่าก็อยากจะ
จะเป็นไปได้ไหมจะเป็นไปได้ไหม
ถามว่าได้ยิน feedback นี้มาแล้วรู้สึกไงบ้างว่าเฮ้ยเขาอยากให้จิ้นกัน
คือเชียร์แอบเห็นในอย่างทวิตเตอร์อย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
บางคนก็จะแบบบอกว่าถ้าไม่ลำบากก็ช่วยเป็นแฟนกันทีเถอะ
เอ
ไหวแล้ว
อ
ทำไมลำบากลำบากไหมเชียร์
เออ
นั่นไง
เออ
แล้วมันลำบากไหมเชียร์
จริงๆก็ลำบากไหม
เออ
ก็ไม่ลำบาก
เฮ้ยเฮ้ย
โอเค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 
อุ้ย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 
เดี๋ยว
เชียร์ขา
โอ๊ยตายแล้วหนูเขินแทน
เชียร์ขาอาขอบอกอย่างหนึ่งนะอาดีใจมากที่หนูมาเล่นละครเรื่องนี้และอาบอกจริงๆเป็นความสำเร็จอย่างสูงสำหรับการเป็นนักแสดงเราเคยเห็นบทบาทของเชียร์มามากมายนะครับแต่
ค่ะ โอ้ ค่ะ
ครั้งนี้เป็นการเล่นละคร8เรื่องรวมในเรื่องเดียวซึ่งทำให้เห็นว่าผู้หญิงคนนี้เล่นได้จริงๆเป็นความภูมิใจจริงๆครับ
จริง ขอบคุณมากค่ะคุณอาแต่ตอนนี้เมื่อกี้ไม่ใช่เชียร์พูดนะคะเมื่อกี้น่าจะเป็นความเป็น
เออ
inner ของตัวละครพูดออกไป
ว้ายไม่ทันแล้วเชียร์ไม่ทันแล้ว
อ๋ อเลยครับ มันไม่ทันแล้วฮะ
เขา
ไม่ทันแล้ว
เชียร์มันไม่ทันแล้ว
ฟังกัน
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เราฟังทั่วประเทศไม่พอเราเก็บไว้ในใจแล้วฮะ
ทั่วประเทศแล้วฮะ ใช่ครับเออ
ขอบ
รู้แล้วว่าเชียร์ไม่ลำบากค่ะ
คุณเชียร์มากครับที่เข้าสายกับเราวันนี้ขอบคุณมากและขอให้ทำงานราบรื่นวันนี้นะครับขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณมากค่ะฝากตอน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
จบของซ่อนรักด้วยนะค
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
<chuckles> สวัสดีครับ
เนี่ยตัวจริงเห็นป่ะ
โอ้ยน่ารักจังเลย
ครับ
ตัวจริงเสียงจริงและเขาเป็นนักแสดงจริงแล้วเขาเป็นคนที่มีอารมณ์จริงๆแล้วก็มีความเป็นกันเองกับเราจริงๆ
อืม
ค่ะ
ผมเชื่อว่าที่เขาพูดเขาพูดเล่นนี่ผมพูดแบบคนผู้ใหญ่ผมเชื่อว่าเขาพูดเล่นแต่เหตุการณ์ที่พูดเล่นนั้น
ครับ ครับผม ครับ
ม้จะเกิดจริงก็ไม่มีใครว่าอะไร
อาใช่ครับ
หนูก็โอเค
ก็โอเคก็โอเคก็ไม่ว่ากันเต้ยก็น่ารักซะขนาดนั้นใช่ไหม
ค่ะ โอเคน่ารักมาก แต่ก็น่ารัก
นั่นน่ะสิครับ
แล้วเคยไปถามเต้ยแล้วเต้ยว่ายังไงเต้ยบอกคุณอามาถามอย่างนี้ได้ยังไง
อืม
เขาออกน่ารักขนาดนั้นนี่นะฮะ
ครับผมเออครับ
นี่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นี่เองและความจริงที่ทำวันนี้เพราะว่าผู้ชมบอกว่าโอ้โหอยากดูเหลือเกินอยากจะ
<laughs> โอ้ย ค่ะ
ครับ
รู้เหลือเกิน
อือฮึ
ค่ะ
ก็เลยทำให้ดูกัน
ใช่ต้องรอติดตามนะคะศุกร์นี้ตอนจบแล้วนะคะซ่อนรักกามเทพ
ครับ ใกล้แล้วครับ
พลาดไม่ได้นี่ผมอยากให้จูบไปอีกสัก18
ค่ะ
โอ้โ
ทีเลยนะแต่ไม่รู้ว่าจะมี
โห ปากบวมเลยนะคะ
ฮ
ปากบวม
ปากบวมนะ
พักตรงนี้สักครู่เดียวครับ
ครับผม